สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม
เอาลาด
ครับผมเกมที่มีชื่อว่า Out แปลว่า
ออก
last
สุดท้าย
แปลว่า
ออกคนสุดท้าย
โอ้เกมที่ชื่อดีมากคุย <laughs> บอกครับ ก็อย่างที่คนเห็นนะครับจะมีcontinue อยู่ก็คือของคุณเคยเล่นจบแล้ว2รอบ
ครับ
แหมวันนี้เราจะมาดูเกมให้เพื่อนๆดูกันมาเริ่มเลยดีกว่าครับผม
อินเซน
อันยากสุดครับเราเล่นระดับไหนแล้ว
พอแล้วไนท์แมร์ก็พอ
เอาเหรอฮะ
ครับ
ยากสุดนี่คือแบบเป็นยังไงครับ
ยากสุดนี่คือตายทีนึงมันเกิดหน้าโรงแรม
เอาเหรอครับอ๋อ
ครับ
เกมนี้มีเนื้อหารุนแรงนะครับถ้าเกิด
ครับ
ท่านใดมีเด็กอย่างเงี้ยคือให้เด็กแนะนำด้วยแล้วนะครับ
ให้ผู้ใหญ่แนะนำไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอฮะโอเคครับเริ่มกันเลยดีกว่าผมว่า
อย่าไปพูดพร่ำทำเพลง
ใช่
เดี๋ยวเพลงมันจะเสีย
เออเออ
ทำเพลงไง
อ๋อทำเพลง
แล้วทำเพลงก็เสีย
ครับผมตามสบายครับอยากเล่นอะไรเล่นโอ้ยผมไม่ทันครับตอนนี้ดึกแล้ว
เฮ้ย
ชอบอัดตอนเที่ยงคืนครับ
ในเกมผีต้องอ่านตอนกลางคืนเดียว ตอนนี้ไปหา
โอ้
มีเหลืองกินอยู่
มีเหลืองเอาดีครับ
มีเหลือง
คือตอนนี้นะฮะก็ ครูอธิบายเกี่ยวกับคอนเซปต์เกมนี้ดีกว่าเกี่ยวกับประมาณ
คอนเซปต์เกมนี้นะครับวิ่งหนี
โอ้อธิบายได้สุดยอดมากโอเคเกมนี้เป็นเกี่ยวกับแบบว่า
วิ่งหนี
เป็นนักข่าวนอกสถานที่คนหนึ่งนะครับต้องมา
ครับ
ทำข่าวอะไรเงี้ยตามเมลของคนในองค์กรเนี้ยมัน มีคนหนึ่งชอบแอบเมลส่งมาให้เราว่าที่เนี่ย มีการทดลองที่แบบ ผิดปกติหรือแบบทารุณหรืออะไรเงี้ยครับเราเลยต้องลงพื้นที่เพื่อมาตรวจสำรวจและมาทำข่าวอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
แหมน้องผมนี่อธิบายได้ดีมากผมก็จะกายโชว์น้องโชว์หน่อย
เฮ้ย
จอดแล้วครับแม่
ไม่อยากลงเลย ผมนี่เล่นจบไปเลย
โอเค ดับเครื่องเปิดไฟมันเปิดไงโอเคมี
เปิดตอนไหนวะ
แฟบมัน automatic ไงอ๋อ
แฟม
โอ้โหมาปัดได้
อันนี้คือ
ครับผมเราไม่ต้องแปลครับ
เมลที่เขาส่งมาที่พี่กรณ์บอกไปเมื่อกี้นะครับ
มีอะไรมีถ่าน
นี่คือฐานนี่คือกล้อง
เนี่ยผมงงอย่างหนึ่งครับว่า งงไหม
ว่า
ไม่เอาถ่านมา2ก้อน โอ้โหลงสำรวจพื้นที่นี่ เอาถ่านมา2ก้อน
เออไปหาเก็บข้างในไง
อ๋อครับนี่คือสอนนะฮะว่า เราใช้กล้องเนี่ยในการเปิดอินฟราเรด
ใช่
เพื่อ เห็นในที่มืดอะไรเงี้ยเพราะเกมนี้มืดมืดก็มืดจริงๆไม่ไหว
ครับ มืดครับ
โอเคครับเดี๋ยวคุณวุฒิ
โทษโทษโทษ
จะเป็นคนเล่นนะครับ
ครับ
อย่า <laughs> สายเยอะ <laughs> หรือปวดหัว
ครับ
โอเคครับก็
ไม่มีฐาน
นี่ป้อมยามครับไม่มีใคร แล้วมี ไว้ทำไม <laughs> อ๋อ เลิกเล่น
ป้อมยามเขาหนีไปแล้วไงเขาแบบกลัว
กลัวใช่ไหมครับ
ครับดูดิ
ผมว่ามันไม่เหมือนโรงพยาบาลบ้านะ
คลิกซ้าย
มันเหมือนแบบฮอกวอตส์อะไรเงี้ย
ฮอกวอตส์ด้วยนะมันคนละโยชน์กันเลย
อ๋อเหรอปราสาทสวย
งอ
โอ
มี frame rate ตกด้วย
้
ผมนี่ไม่รู้เป็นไรนะ อัด action ทีไรมันตกทุกทีเลย ผมใช้ Play ไอ Shadow ของ NVIDIA ครับ อัดแล้วไม่กระตุก นะครับ
โอเคทางนี้มีทางเข้าครับไป
Left click นะครับ
มีนั่งร้านครับผมว่าคุณเคยเล่นแล้วนี่ก็ไปตาม step คุณนะขึ้นนั่งร้านไปก่อน
ผมไม่ชอบนั่งอ่ะ ยืนได้ไหม
ฮะ มึงก็ยืนร้านไปเลยแล้วแล้วแต่มึง
ยืนได้ไหม
แต่เริ่มเหนื่อยนะ ก็สำหรับ Outlast เนี่ยที่จริงอ่ะโปรเจกต์ของเราคือ
วิ่ง fast เต็ม speed ขนาดนี้ full speed ยังไล่ไม่ทัน
ตอนแรกครับคือเราเล่นกันกะว่า part เดียวจบ ซึ่งตอนนั้นจะจบอยู่แล้วครับอัดมาประมาณเกือบ2 ชั่วโมง
ครับ
แต่คุณวุฒิบอกว่าเนี่ยโปรแกรมเนี่ยดีมากเลยพี่กรณ์ภาพนี่ดีไม่กระตุก อัดเสียงแยกต่างหากของอีกโปรแกรมหนึ่งครับพอ เฮ้ย2 ชั่วโมงแล้วเฮ้ย เรายังหาทางไปต่อไม่ได้อะไรลืมอะไรเงี้ยฮะออกมาปุ๊บมาดูไฟล์อยู่อัดไปแค่14 นาทีอะครับ เลยต้องมานั่งอัดใหม่เนี่ยฮะผมก็เลยเซ็งเหมือนกันนะ มาครับแต่ช่างมันครับเราก็อยากทำอะไรเงี้ยก็
ครับ
ลุยกันต่อสำหรับ Outlast อะไรเงี้ยไม่ ช่องแคบ
ช่องแคบมาริกา
ถ้าเกิดเราอ้วนอ้วนกว่านี้จะเข้ามายังไงวะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ก็ยกของออกแล้วก็เข้าไง
ถ้ามึงมีแรงขนาดนั้นนะ
เออ
โอ้เก็บถ่านครับ สังเกตมุมด้านบนขวานะจะมีถ่านให้เก็บอยู่แค่2 ก้อนเท่านั้นใช่ไหม
ครับ
ถ้าเป็น
เป็นไนท์แมร์ครับ
normal
normal 10 ก้อนครับ
10 ก้อนอย่างเงี้ยโหผมว่าโหใช้กันมันสบาย แงะ ไม่ได้แดกกูหรอก
อยากกินโค้กอะ
ใช่โค้กอ่ะ มันเขียนว่าอะไรโคล่าของอะไรไม่ทันแล้ว
โคล่า เป๊ปซี่
ไม่ใช่ดิ มีเลือดตกมาด้วยไม่ใช่เป๊ปซี่เนี่ยผมไม่มียี่ห้อครับ
ดิ้งอิด
ไม่มียี่ห้อด้วยกลัวโดนแบนครับไม่ธรรมดา <laughs> ไม่มีชื่อเหี้ยอะไรกระป๋องสีแดงเฉยๆครับ
สไปเดอร์แมน
ลุยครับลุยครับ คนเข้ามาห้องผิดครับเข้าห้องน้ำอ๋อไปขี้อะไรเงี้ยห้องผิดห้องผิดไง
วอลไรเดอร์อ้าว ไว้
โอเคโอเค
ขี้ด้วย
ไม่ธรรมดาจริงเลยนะฮะก็แหม แงะ <laughs> แงะ library ห้องสมุดนะฮะก็เปิดเลยเป๊ะนั่นไง เนี่ยมีหันหน้าหนีด้วย <laughs> คือข้างในจอคุณวุฒินี่ไม่หันหน้าหนีนะข้างนอกนี่หันหน้าสายมาเลยครับ <laughs> ใส่หัวใส่หัวเออ นี่รอบที่4แล้วไหมเหรอ
อุ้ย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 ตกใจ
ยัง ไม่ชินใช่ไหม
ตกใจตกใจ
ศพไม่มีหัวครับทุกศพเลย
ศพไม่มีหัว ศพไม่มีหัว
ยกเว้นศพนี้ครับ มองข้างบนเนี่ย
They killed us.
มันฆ่าทุกคน
They got out.
นะครับแหมไปครับออกเลยครับ
อ้าว
มันเอาไว้ไงครับคือคนนี้เขาจะเตือน เราว่าคือเราไม่สามารถสู้กับพวกมันได้อะไรเงี้ยให้เรารีบรีบออกไป
โอ้โอ้โอ้ ครับ
ซึ่งไมค์ตัวละครของพระเอกของเราเนี่ยก็บอกว่าเราสามารถไปได้ไกลกว่านี้ แหมถ้าเป็นผม จริงๆนะผมออก <laughs> ผมไม่อยู่หรอกดูสภาพผมเดินกลับเลย
เดินกลับเลย ไอ้ยตกใจ